อ้าวครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นะครับผมโอ้ใน map ของ Minecraft Java นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นั่นเองนะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้ โหโอ้โห นี่ เหมือนแบบมันแบบยังไงถ้าเรามายืนบนบล็อกนี้นะครับเราจะแหลกนะเอ้าเอ้า ผมกดไม่ติดตอนเนี้ยโอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเคนะครับ อ่า มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับเราต้องแบบมันยืนข้างนอกนะ อาจจะลดอาการแหลกลงนะผมว่า อ่าใช่นะครับมันยืนบนบล็อกแล้วบล็อกมันจะแบบแปลกๆนะแบบ มาเป็นเอฟเฟกต์มันนะครับโอเค แล้วก็มาเก็บของกันก่อนเลยนะครับ ได้ seed มานะ อ่าก็ตีกล่องมานะครับ จะได้กล่องไหมเอ่ย อ่าได้กล่องมา แล้วก็ไม้ โอเคนะครับเหมือนเหมือนดินมันจะมาเยอะนะครับผมว่า เอ้าทำไมผมไม่เห็น เอ้าสูตร craft มัน craft ไม่ได้เหรอ หรือยังไง craft มานะครับโอ้ อ่า เออ โอเคงั้นวางก่อน เอ๊ะทำไมเหมือนกดไม่โดนอ่ะกดกล่อง craft มันไม่โดน โอเคนะครับไปที่ เอิมตึ๊บปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวผมจะ craft เลยนะอ๋อลืม เนี่ยอ๋อมันต้อง craft ก่อนเองเหรอ มีแก่ craft เองอ่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อ ปั๊บปั๊บมานี่นะอ่า บอกเลยว่าเร็วขึ้นมากนะครับ โอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวทำไมหันมามาขุดตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องขยายนะครับ โอเคได้ไหมก็ขยายเพิ่มนะ ก็มีกล่องปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวไปกดโยนของได้ไงเนี่ย ผมมีปูนโยนของซะที่ไหนล่ะ โอเคนะต่อไปก็ มันจะกดยากๆนะครับแป๊บนึง โอเคนะครับกดต่อเลย ปุ๊บ เป็นไม้นะครับ งั้นน่าจะมีอุ้ยหมู เข้ามาดิ มีที่ให้หมูไหมเนี่ย นะครับโอเค มีที่ให้หมู ต้องต่อทางให้มัน อ่า ฮะ ขยับหน่อย ถ้าหน่อยหมูจะขุดจะขุดบล็อกเอือเอือต้องผลักผลักมันนะครับผลักมันไปผลักผลักเออ เจ้าหมูนี่ นะแล้วก็ตัดไม้นะครับ ขุดไม้ดีเออเรามีพลั่วเราต้องใช้เขาขุด เฮ้ยอยู่ใกล้แล้วตัวเด้งนะครับ โอเคแอปเปิล วาย ให้มาทำไมแอปเปิลนะครับ น่าจะเอามากินนะ ในหมวดนี้ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โห ดูเจ้าหมูมองใหญ่เลยครับ ไอ้หมูไม่เดินไปไหนเลยเหรอ หรือว่าไม่มีที่ให้มันเดินนะ โอเคน่าจะยังไม่มีที่ให้มันเดินนะครับ อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม มันชอบหันหาเท้าไปเนี่ย ปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับ ปุ๊บปุ๊บอ่า ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เจ้าหมู อันนี้คือกล่องนะครับ โอเคได้มาสองกัน ก็จะเพิ่มให้มันเป็นสอง โอ้เจ้าหมู อะไรของเจ้าหมูเนี่ย น่าจะต้องขุดต่อนะ แต่ว่าขอเก็บของก่อนละกันนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเผื่อตกไง เวลาตกแล้วมันก็แบบของตกด้วยนะ ก็คือเสี่ยงอยู่เหมือนกัน อ๋อเห็นไหมเมื่อกี้ gravel นะครับมันมันตก water bucket นะครับอืม ถังน้ำนั่นเองนะ เอ้ยนี่ไงเห็นไหม โอ้โหมันตกอะ gravel นะครับ gravel ใช้ทำอะไรนะ gravel เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย หันลงมาข้างล่างอีกแล้ว กล่องอีกแล้วนะครับผม กล่องมาถี่มากนะ โอเค ผมก็อยากเอาชีวิตรอดร้อยวันนะครับแบบเป็นพวกซอมบี้นะแต่มันเหมือนแปลกๆครับพอเล่นในโปรเจกต์ลันเชอร์แล้วนะครับ โฮเทเว่โอเค รอเฟสต่อไปครับ นี่คือน้ำนะครับ แล้วก็มี oak sapling ด้วยนะ โอเคมีต้นไม้ด้วยนะ แต่แต่ต้นไม้แล้วก็มีนะ วางไปนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้หญ้ามันลามก็ได้นะ เดี๋ยวรอสักพักให้หญ้ามันลามก่อนนะครับ โอเคนะครับ คือผมก็รอมานะแต่ผมผมใจร้อนไงไม่ไม่รอละ <laughs> เอาต่อเลยละกันนะครับ อันนี้ไม้ ก็ตัดเร็วอยู่นะ แต่ขวานน่าจะเร็วกว่านะครับ โอเค ดินดิน เดี๋ยวอนาคตน่าจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับโอ้นี่ก็ดินเหมือนกันโอเคอันนี้ก็แตงโมนะครับ แต่ปุ๊บ ปุ๊บอุ้ย พั่วแตกแล้ว ทำพั่วใหม่นะครับ เหมือนตอนนี้ยังไม่มีปูนนะ อ่าเอ้ยมีสูตรพวกขึ้นมานะครับ แต่ไม่มีสูตรอย่างอื่นนะ โอเค ก็ลงกันต่อเลยนะครับ อู้ไม้ขาวซะด้วยนะครับ เริ่มมีไม้ขาวมาละ ไป เอ้ย เจ้าหมู หมูสองตัวนะครับตอนนี้นะ เราต้องทำ เพราะว่าผมต้องทำกรงให้มันละ แต่ว่าต้องผลักมันไปอย่างนี้เหรอ ใช่ ผมยังไม่มีอะไรมาล่อมันนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง อยู่อย่างนี้ไปก่อนละกันนะเจ้าหมู อันนี้เป็นไม้นะครับ ไม้มันดีไหมเอาไม้มาทำเป็นแพลตฟอร์ม มันจะดีเหรอ ไม่มั่นใจนะครับงั้นก็ออกมาให้หมดเลยละกัน นี่ อันนี้รวมกันสิบสอง แล้วก็ทำเป็น อันนี้ปุ๊บ ได้ยี่สิบสี่นะครับนะ เอ้ยเยอะอยู่นะ ก็น่าจะได้กว้างๆอยู่ในอาณาเขตเนี่ยครับ ต่อไปนี้นะครับ ป้าบป้าบมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ โอเค ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนดินตรงนี้น่าจะต้องขุดออกนะครับในอนาคต หรือว่าเอาไว้เอาไว้นี้เนี่ย เออ น่าจะเอามาทำฟงทำฟาร์มนะครับ น่าจะได้อยู่นะ ปุ๊บ อุ้ย เกือบตกแล้วไง นะครับ อันนี้ก็รอให้มันลามไปนะ แล้วก็ต่ออันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บปุ๊บ โอเค ม็อบจะได้ไม่ต้องเกิดนะครับ โอเค เจ้าหมู มาไหมเจ้าหมู อันนี้ยังมืดๆเลยครับเนี่ย อันนี้มืดมากนะ แต่เราก็เปิดแสงนะครับ business brightness ให้แบบสว่างสว่างนี่เองนะ ฟักทองนะครับ ก็ดิน ต้องขุดนี้วนไปเรื่อยๆ อุ้ย เจ้าเพื่อนยาก เกียร์ได้เวลาผักแล้วนะครับ อุ้ยอย่าตกนะเฮ้ย ผมผมเสียวมันตกเนี่ย ผมกลัวตกด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นี่ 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 โอเค ปั๊บ มานี่ มานี่ เอ้ย หมูตก โอ้ หมูตกแน่ๆเลย ผม ผมดูแล้ว ผมคาดการไว้ล่วงหน้าแล้ว มีตกชัวร์นะครับ โอเค เหมือนมีฟักทองแตงโมนะครับ แล้วเราก็มีน้ำอยู่ใช่ไหม ใช่ เรามีน้ำอยู่นะครับ แล้วก็มีเมลอนซีดมาให้อีกนะครับ โอ้โห นี่คือแบบให้แตงโมมาให้พอ แล้วก็ให้เมล็ดมันด้วยนะครับ น้องกวิด อืม โอเค แกะนะครับผม โอ้โห มาทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็ขาดไก่นะครับทีนี้ครับ ดูว่าเราจะได้ไก่ยังครับ น่าจะไม่ได้ไก่นะ ไก่น่าจะได้ยาก เอ้ยเจ้าวัว เดี๋ยวจะทำสติ๊กซะเลย ยังไม่มีเตาเผานะตอนนี้นะ โหมันให้แบบฟักทองให้แตงโมมานะ ก็ทำเมล็ดได้เหมือนกันนะพวกนี้ โอเค ปุ๊บ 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 เออพวแตก พวแตกมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ฆ่าพวกได้ไหม ฆ่าไม่ได้นะครับ ต้องไม่มีไม้เหรอ อ่า นี่ไงพวกมาละ อ่าฮะ อันนี้คือเก็บของนะทีนี้ ปุ๊บ อุ้ย ท็อตมาจากไหนเนี่ย What ท็อต หรือผมไม่สังเกตมันตอนไหนเนี่ย โอเคนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ผมกลัวตกจริงๆนะครับเนี่ย โอเค วางท็อตนะครับ เพื่อความสว่างนั่นเองนะ โอเค ขุดต่อนั่นเองนะครับ อาจจะเจอแบบกล่องที่มีแบบของดีๆนะ เฮ้ย ไก่มาแล้วครับผม โอ้โห นี่คือมาทั้งแก๊งแล้วนะตอนเนี้ย เอ้ย เจ้าหมู เจ้าหมู เฮ้ย เอ้ย เจ้าหมูมันผลัก เออ ดิน ดิน นี่ต้องรอเฟสปูนนะครับ ปูนยังไม่มาเลย เออ หมูมาอีกละ เฮ้ย หมูมาบ่อยๆ อืม ดูสิครับ อืม นี่อยู่กับชาวแก๊งเรานะครับ อืม ต้องเป็นปกคลิปซะแล้ว อ่ะฮะ โอ้ย ต้องผลักหมูออกไปนะ ขยับขยับหน่อยเพื่อน ที่โยขยายให้แล้ว เพราะว่าถ้าเรากลัวมันตกใช่ไหม เอาไม้มา ไม้นะครับ ไม้ไม้สอง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นี่เหรอ ไม้สิบสองนะครับ ไม้เบรช ปุ๊บ อ่า ทำไมต้นไม้ยังไม่โต แต่ก็ได้ไม้จากการขุดตรงนี้อยู่นะ ก็แบบไม่ต้องกังวลว่าไม้จะหมดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ยังมีให้ขุดเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่ไม่พ้นเฟสของไปนะครับ เออเริ่มตีอะเริ่มตีอะเฮ้ย ใช่ไหมมันผลักเรา มันผลักเราตกได้แล้วเนี่ย โอเคนะครับ เจ้าเก็บนะครับ มันคือมันผมต้องกังวลเรื่องแฟนทอมเลยนะ มันอาจจะมาก็ได้นะครับ โอ้ นี่ไง โอเคครับผมได้น่าจะได้ ได้ทรงได้สวนแล้วนะ โอเค เอาไว้ part หน้ากันครับ ในการสร้างสวนนะครับ ผมต้องขุดอันนี้รอนะครับ ขุดอันนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ ไว้ที่นี่ก่อนละกันนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ย่อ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 